ภารกิจอปท.ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาสานพลังรวมกันฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำจัดเวทีขับเคลื่อนข้อเสนอนโยบายสาธารณะการฟื้นฟูพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาโดยชุมชนท้องถิ่นจัดขึ้นพร้อมภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชนโดยมีสำนักสนับสนุนสุขภาวะชุมชนสำนักสามสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพให้การสนับสนุนโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสื่อสารศักยภาพของชุมชนท้องถิ่นในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเชิงพื้นที่ให้เกิดการตระหนักในการอนุรักษ์ฟื้นฟูและใช้ประโยชน์จากลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาและทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมรวมทั้งแลกเปลี่ยนและเสริมสร้างการขับเคลื่อนข้อเสนอนโยบายการฟื้นฟูพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาเพื่อเป็นแนวทางในการจัดการต่อไปในอนาคตโดยมีดอกเตอร์นายแพทย์พิสิทธิ์ศรีประเสริฐกรรมการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพดอกเตอร์นิสารัตนดิลก ณ ภูเก็ตรักษาการผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนสุขภาวะชุมชนสำนักสามเป็นต้นโดยหวังผนึกกำลังร่วมกันอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำในทะเลสาบเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำช่วยพลิกฟื้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน